สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลูกหมูไร้สาย 12 โวลต์ 550 วัตต์นะครับ เป็นลูกหมูใช้สำหรับตัดเหล็กได้ ใช้เป็นเครื่องเจียเหล็กได้ครับ ภายในกล่องก็จะมีลูกหมู1ตัวแล้วก็แบตเตอรี่มาให้ด้วยครับผม นี่ครับเป็นแบตเตอรี่ครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เมื่อเปิดจะมีไฟติดขึ้นมา3ดวงนะครับ เป็นไฟสีเขียวนะครับ ก็จะมีใบตัดเหล็กมาให้ด้วย2ใบนะครับ นี่ครับ ก็จะมีชุดหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับขันเปลี่ยนใบนะครับ พร้อมกับสายชาร์จแบตเตอรี่1ชุดนะครับ วิธีการเปลี่ยนใบหรือใส่ใบนะครับ ให้จับดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ขันตรงนี้นะครับ ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ คลายน็อตออกครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ใบเข้าไปครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ น็อตให้แน่นนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันให้แน่นนะครับ แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ปล่อยได้เลยครับ นี่ครับวิธีการใส่ใบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองตัดเหล็กให้ชมนะครับ จะทดลองตัดเหล็กให้ชมนะครับ โอเคนะครับ เหล็กขาดแล้วนะครับผม นี่ครับ สำหรับชุดนี้นะครับ เหมาะกับสถานที่ห่างไกลไฟฟ้านะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องต่อกับไฟฟ้าให้เรื่องมากนะครับ พกพาง่ายใช้งานสะดวกนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยครับผมพร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม